สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่สถานีลูกหนัง สถานีที่จะนำพาทุกท่านมาพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจต่างๆของวงการลูกหนังกันนะครับ วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้นะครับก่อนจะเริ่มรายการนะครับขออนุญาตขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเรานะครับ @liga911 นะครับบริการเดิมพันออนไลน์ที่ดีที่สุดมั่นคงที่สุดและก็น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้นะครับสนใจสมัครสมาชิกแอดไลน์กันมาได้ที่ @liga911 นะครับอย่าลืมเติมแอดด้านหน้าด้วยนะครับวันนี้นะครับแนวทางทางช่อง YouTube Channel นะครับกลับมาที่ฟุตบอล พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นทางด้านเจ้าบ้านนะครับเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านรับกำลังของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับเมื่อวานนี้ผมให้ไปเป็นสูงเอซีมิลานนะครับก็กินเต็มไปนะครับขอแสดงความยินดีกับคนที่ตามด้วยนะครับวันนี้นะครับเซียนบอลตัวจริงหรือว่าสถานีหนังนะครับเป็นเจ้าเดียวกันครับนำเสนอเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านรับกำลังของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดคู่นี้เตะเที่ยงคืนนะครับที่ King Power Stadium นะครับลำดับในตารางคะแนนตอนนี้นะครับเจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้อยู่ลำดับที่ 4 ของตารางนะครับเตะไปแล้ว 35 นัดมี 59 แต้มวันนี้ถ้าเก็บ 3 แต้มได้จะเป็น 62 นะครับอันดับ 4 อยู่ใน top 4 ของตัวเองก็จะมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ยังไงก็ต้องไปลุ้นคู่แมนยูด้วยนะครับเพราะว่าแต้มเท่ากันนะครับต่างกันที่ผลต่างประตูได้เสียเท่านั้นเองนะครับทีมเยือนนะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับอันดับไม่ไกลกันเท่าไหร่ครับอยู่อันดับ 7 ของตารางนะครับเตะไปแล้ว 35 นัดมี 54 แต้มวันนี้ถ้าบุกมาเอาชนะเลสเตอร์ได้จาก 54 จะเป็น 57 ก็จะขึ้นมาแซงวูฟแฮมตันเลยทันทีก็ต้องไปลุ้นผลคู่วูฟแฮมตันด้วยนะครับ สถิติ 10 นัดหลังสุดที่พบกันนะครับเป็นทางด้านเจ้าบ้านนะครับเลสเตอร์เอาชนะไปถึง 6 ครั้งนะครับออกเสมอ 2 ครั้ง แล้วก็ทีมเยือนเชฟฟิลด์เอาชนะไป 2 ครั้งนะครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดรวมทุกรายการเลสเตอร์จะขาดกองหลังนะครับตัวเก่งนะครับที่ติดโทษแบนแต่ว่านอกนั้นก็อยู่กันครบส่วนทีมเยือน full team นะครับ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดรวมทุกรายการนะครับเมื่อกี้ผมพูดผิดไปนะครับเลสเตอร์นะครับชนะ1นะครับเสมอ 1 แพ้ 3 นะครับ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับความพร้อมของทีมเมื่อกี้พูดไปแล้วนะครับ สถานการณ์เนี่ยตอนนี้ทั้ง 2 ทีมต้องการ 3 แต้มเป็นอย่างมากทั้งคู่โดยเริ่มจากเจ้าบ้านนะครับต้องการ 3 แต้มเพื่อให้อันดับ top four ของตัวเองนั้นมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับ ในขณะที่ทีมเยือนเชฟยูนะครับหรือเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับต้องการเพื่อเพราะว่าตัวเองนั้นถ้าได้ 3 แต้มวันนี้นะครับบุกมาชนะได้ยัง มีสิทธิ์นะครับเหลืออีก2นัดเนี่ยลุ้นโควต้ายูฟ่ายูโรปาลีกได้ทันทีนะครับจะได้ไปลุยเกมยุโรปนะครับแม้จะเป็นถ้วยเล็กก็ตามนะครับกับทีมกลางตารางมันก็น่าลุ้นอยู่นะครับแล้วก็สถิตินะครับเป็นทางด้านเลสเตอร์ทำผลงานได้ค่อนข้างดีกว่านะครับอย่างเห็นได้ชัดนะครับในที่ผ่านๆมาแต่ฟอร์มช่วงนี้ของเลสเตอร์ครับมันไม่ดีมันประมาทไม่ได้ฟอร์มยังลูกผีลูกคนนะครับแพ้ชนะเสมอออกได้ทุกหน้าส่วนเชฟยูอ่ะมันฟอร์มดีนะครับนัดล่าสุดเนี่ยก็ตบเชลซีมาเฉยเลย 3-0 ก่อนหน้านั้นก็ตบวูฟมาก่อนหน้านั้นก็เสมอแล้วก็ชนะสเปอร์มาอีกนะครับดูทรงแล้วมันประมาทไม่ได้นะครับแม้ว่าจะเล่นบ้านเลสเตอร์ก็ตามครับเลสเตอร์มันก็ไม่มีทางเลือกอื่นนะครับหลังพิงฝาต้องเก็บ3แต้มเท่านั้นนะครับแต่ทีมเยือนของก็ไม่ยอมง่ายๆเหมือนกันนะครับดูทรงแล้ววันนี้นะครับใส่กันเต็มแน่นอนนะครับ ถ้าจะให้ชี้ไปทางฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะผมยังค่อนข้างเชื่อใจเจ้าบ้านแต่ว่าการลงทุนมันก็ต้องเลือกที่เสี่ยงน้อยที่สุดนะครับผมขอเลือกที่สกอร์สูง 2/2.5 แล้วกันนะครับไม่มากไม่น้อยคู่นี้เจอกันไม่จบ 0-0 หลอกยิงประตูกันแน่นอนนะครับถ้าลูกแรกไหลมาเร็วไหลเกิน3แน่นอนนะครับก็ฝากไว้พิจารณากันที่สกอร์สูงแล้วกันนะครับสัก 2/2.5 ถ้า2เม็ดเสียครึ่ง3ลูกถึงจะกินเต็มนะครับฝากไว้พิจารณากันประมาณนี้นะครับคลิปนี้ถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้ก่อนจากกันขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเรา @liga911 นะครับบริการเดิมพันออนไลน์ที่ดีที่สุดมั่นคงที่สุดและก็น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้ครับสนใจสมัครสมาชิกแอดไลน์กันมาได้ที่ @liga911 นะครับอย่าลืมเติมแอดด้านหน้าด้วยนะครับหรือกดคลิกที่ลิงก์ด้านล่างก็ได้นะครับผมทำลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับสรุปนะครับเลสเตอร์กับเชฟฟิลด์ผมแนะนำสกอร์สูงนะครับสกอร์ที่คาดนะครับคู่นี้ถ้าจบเสมอก็ 2-2 แต่ถ้ามีผลแพ้ชนะอยู่ที่ 2-1 3-1 นะประมาณนี้นะครับคลิปนี้ยังไงฝากไว้พิจารณากันประมาณนี้แล้วกันนะครับลูกกลมๆนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นก่อนจะทำอะไรก็พิจารณาให้ดีคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ